สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ แน่นอนครับความเคลื่อนไหวแวดวงการหมอลำในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินขึ้นลงในวงการหมอลำเนี่ยในรูปแบบต่างๆ แต่ประเด็นที่นอนอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือประเด็นของพี่เน็คนฤพลครับ หลายคนกำลังตั้งคำถามใช่ไหมล่ะครับว่าโพสต์หนึ่งที่พี่เน็คนฤพลโพสต์ไว้ว่าต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโตโพสต์ไว้ประมาณนี้ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเนี่ยมีการตั้งคำถามว่าพี่เน็ก จะเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือไม่ แต่แน่นอนครับภาพบรรยากาศที่เรียงร้อยกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่พี่เน็กเข้ามาถ่ายหนังคายอ้อกับพ่อโจยมนินทร์แล้วก็ได้มาสนิทชิดเชื้อกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าขณะนี้นะครับเป็นพี่ชายของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้วโดยปริยายเนื่องจากก็ได้มีการสนิทชิดเชื้อกัน แล้วก็มีการหยอกล้อกันในรูปแบบต่างๆ ผ่านโลกออนไลน์ ผ่านสื่อโซเชียล เพื่อที่จะทำให้พ่อพ่อแม่ FC ได้มีความสุขไปในรูปแบบต่างๆ ภาพบรรยากาศที่พี่เน็กนฤพลนะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการร่วมสัมภาษณ์ในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงล่าสุดเข้ามาเป็น commentator ในการที่จะคัดเลือกหมอลำเข้าสู่ Academy สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เพื่อที่จะเป็นการยกระดับวงการหมอลำยกระดับวงสาวน้อยให้เติบโตได้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าโพสต์นี้ทำให้พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยหลายคนตั้งคำถาม แล้วก็มีข้อสงสัยว่าพี่เน็กนฤพลเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหน แล้วก็มีคอมเมนต์มากมายเลยว่า หรือว่าพี่เน็กนฤพลเนี่ยจะมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริง ๆ หรือไม่ แต่หากเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการพลิก วงการหมอลำหรือว่า พลิกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มีชื่อเสียงได้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากพี่เน็กนฤพลเนี่ยเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของค่ายแกรมมี่โกลด์ทุกคน แล้วพี่เน็กนฤพลเนี่ยมีเพลงดังมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งอินดี้หรือว่าไปร่วมทำการแสดงที่เป็นคอนเสิร์ตของพี่เน็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เพลงหมอลำแล้วก็เพลงลูกทุ่งเนี่ยในการที่จะร่วมแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็เรียกได้ว่าบอสโจก็ให้ความสำคัญกับพี่เน็กนฤพลเป็นอย่างมากในการที่จะไปออกสื่อหรือว่าไปทำการแสดงในรูปแบบไหน หรือว่ามีอีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยพี่เน็กนฤพลก็จะอยู่ในสายตาของพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนทุกท่านเลยทำให้นี่แหละครับ หากเป็นจริงๆ หากเข้ามาจริงๆเนี่ยเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยเนี่ย พร้อมที่จะโอบอุ้มแล้วก็ ให้การต้อนรับพี่เน็คนฤพลเป็นอย่างดีเลยแหละครับรวมไปถึงนนด้วยที่รู้สึกว่าพี่เน็คนฤพลเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ให้การต้อนรับกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากแต่ก็นี่แหละครับก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวว่าพี่เน็คนฤพลจะเป็นไปตามที่พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยตั้งคำถามหรือไม่ว่าจะเข้ามาอยู่กับวงสาวน้อยจะเข้ามาอยู่กับอีล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆหรือไม่แต่หากมาเป็นอย่างนั้นเชื่อว่าจะเข้ามาเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่หรือว่าจะมาแทนพี่วัดศิวดลหรือไม่ถ้าเกิดว่าเข้ามานี่ต้องเป็นระดับพระเอกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วละครับแน่นอนครับพี่เน็คนฤพลเนี่ยกับแกรมมี่โกลด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการอุ้มชูแล้วก็ค้ำกันมาหรือว่าจะหมดสัญญาแล้วหรือไม่ก็ต้องจับตาครับแต่เชื่อว่าพี่เน็คนฤพลเนี่ยมากความสามารถจริงๆไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงที่มีน้ำเสียงไพเราะมากๆอยู่แล้วแล้วก็การร้องการรำเนี่ยก็ใช่ย่อยเลยเพราะว่าพี่เน็กก็ลูกอีสานแล้วก็มีความคิดทัศนคติที่เรียกได้ว่าเป็นเชิงบวกอย่างมากเวลาพี่เน็คนฤพลเป็นการพูด เรียกได้ว่าเป็นการพูดแบบให้คติสอนใจกับน้องๆหรือว่าเป็นการพูดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์โค้ชของวงการหมอลำเลยนนก็ชอบในทัศนคติของพี่เน็คนฤพลนะครับเวลาพูดให้กำลังใจน้องๆศิลปินหรือว่าเวลาพูดก็จะมีหลักการและเหตุผลรวมไปถึงทัศนคติในเชิงบวกอยู่ตลอดเวลานี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งครับที่เรียกได้ว่าทำเอากระแสวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยกระเพื่อมอีกหนึ่งสิ่งเลยเพราะว่าพี่เน็คนฤพลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินเบอร์ใหญ่ก็อย่างที่นนท์พูดไปแล้วครับก็คืออยู่ในค่ายแกรมมี่โกลด์เนาะพี่เน็คนฤพลได้มีการ เปิดเผยประวัติไว้ในรายการ The Ghost แหละแล้วก็อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆช่องทางหลายๆช่องทางโซเชียลว่าพี่เน็คนฤพลเนี่ยเติบโตมาจากการร้องประกวดก็คือเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ 18 ปีร้องประกวดในรายการเพลงผ่านทางโทรทัศน์นั่นแหละครับแล้วก็ได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับแกรมมี่โกลด์เรียกได้ว่าก็มีผลงานเพลง เจ็บซำฟ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่เรียกได้ว่าก็100 ล้านวิวเช่นกันก็คือนี่แหละครับทำให้พ่อพ่อแม่ FC เนี่ย รู้สึก ตื่นเต้น แล้วก็มีความคาดหวังว่าพี่เน็คนฤพลกับโพสต์ที่บอกว่า ต้องมีการเติบโตเนาะทุกการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องมีการเติบโตกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะต้องไปเติบโตแล้วเติบโตในรูปแบบไหนล่ะแล้วจะมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือไม่ล่ะแล้วบอสโจแชร์ไว้แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยว่าหรือว่าจะจริงหรือว่าจะเป็นการที่จะเข้ามาเป็นพระเอกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยเพราะว่า FC มีความคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์หรือว่าการโพสต์ความเคลื่อนไหวของพี่เน็คนฤพลลองคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อเป็นการแชร์ข้อมูลกันว่า เน็คนฤพลสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือไม่ก็ต้องจับตาครับหลังจากนี้ความเคลื่อนไหววงการหมอลำมันมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นจริงๆครับแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำแล้วที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศไทยติด1 ใน 4เลยก็ว่าได้นั่นให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงระเบียบวัฒนศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยอีสานนครศิลป์แล้วก็เสียงอีสานรวมไปถึงอีกหลายๆวงหมอลำเลยที่เรียกได้ว่ามีงานเต็มปีเต็มเดือนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าพี่เน็กเข้ามาเนี่ยก็จะยิ่งส่งเสริมสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้รู้สึกว่ามีชื่อเสียงในวงการหมอลำในแวดวงหมอลำเชื่อม เพลงลูกทุ่งกับเพลงหมอลำเนี่ยเข้าไปด้วยกันแล้วก็จะเข้ามามีบทบาทเป็นศิลปินแค่โชว์เหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือไม่ก็ต้องมาจับตาแล้วก็มาลุ้นกันครับส่วนนี่แหละครับก็ต้องให้กำลังใจพี่เน็กไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนไม่ว่าจะไปเติบโตในรูปแบบไหนก็ต้องส่งกำลังใจเนื่องจากตอนนี้ความรู้สึกอ่ะเหมือนกับพี่เน็กนฤพลเนี่ยเป็นพี่ชายของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้วแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าก็จะมีความสนิทชิดเชื้อรวมไปถึงให้การเคารพพี่เน็กนฤพลเนี่ยค่อนข้างมากแล้วหากมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเชื่อว่าความบันเทิงหลังจากนี้จะเกิดขึ้นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วจะเป็นการยกระดับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้เพราะว่าหากพี่เน็กเข้ามาแล้วก็ต้องมีบทบาทในการที่จะทำการแสดงกับวงสาวน้อยรวมไปถึงเดินทางไปกับวงสาวน้อยปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงปัจจุบันมีงานเต็มปีเต็มเดือนไปจนถึงนู่นแหละครับปี 71 72 73 เลยก็ว่าได้เพราะว่ากระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วหากพี่เน็กนฤพลตัดสินใจมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆเนี่ยเชื่อว่าก็จะยิ่งทำให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยเพ่งเล็งแล้วก็เล็งเห็นถึงกระแสเล็งเห็นถึง เขาเรียกอะไรอะธุรกิจในการที่จะ จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปปิดวิกแล้วก็เชื่อว่าจะนำพา FC ของพี่เน็กนฤพลเนี่ยมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อีกจำนวนมากเลยเหมือนกับกระแสของพ่อแหลมเนาะที่ยกระดับวงการหมอลำหรือว่ายกระดับสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มีชื่อเสียงพี่แอนอรดีอย่างเงี้ยแล้วก็มาจบที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครบจบที่สาวน้อยมหัศจรรย์ก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นโลโก้ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วและปัจจุบันเนี่ยช่องว่างของพระเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ยังขาดอยู่แล้วหากพี่เน็กนฤพลเข้ามาจริงๆก็จะเป็นการเติมเต็มเรียกได้ว่าใช้คำว่า perfect เลยก็ว่าได้สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องมาจับตากันครับว่าพี่เน็กนฤพลจะเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆหรือว่าจะไปเติบโตในรูปแบบไหนก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่เน็กนฤพลแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการที่จะ คาดว่าหรือว่านะครับ จะได้ร่วมงานกันในปี 68/69 ใน ชื่อในชื่อเสียงเรียงนาม เน็ค นฤพล สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ต้องมาร่วมส่งกำลังใจกัน และนี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นนหยิบยกประเด็นของพี่เน็คนฤพลมาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกัน และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ